ไม่
เรามาปลอมเป็นผู้หญิงนะ ในเมือง Savage City Savage Boxing นะผม เราจะปลอมเป็นผู้หญิง
ร้อยล่วงมาดิ
เราปลอมเป็นผู้หญิงแต่ว่าผมไม่มีโปรแกรมเปลี่ยนเสียงอะทุกคนผมจะแกล้งคนในแก๊งอะ ผมตอนนี้คือผมเป็นตัวผู้หญิงแล้วแต่ว่าไม่มีโปรแกรมเปลี่ยนเสียงอะ
ไอ้เคนไอ้ยู
ฮะว่าไงนะ
เดี๋ยวรอเข้าแป๊บหนึ่งทุกคนเขาอยู่ในประเทศตอนเนี้ย
อ๋อ อ๋อ
เอ๊ะ รอแป๊บหนึ่งทุกคน ตะกี้โอ้โหมันไม่มีโปรแกรมเปลี่ยนเสียงอะ นานจังวะ
ไม่ชิง เอออยากจะชิงธงแล้วเนี่ย ไปไหม
จะไป จะมีสักกี่คนมีถึง5เปล่าเหอะ
นั่นเนี่ยเราต่อยกันเองห้าคน
ถึงก็เปล่า
กำลังกินข้าวอยู่
เข้าไปเร็ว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  เข้าดิเฮ้ย ไม่ไปทีอะ เออมาแล้วมาแล้วมาแล้วไป ไปเข้าไป โอ้โหยังนานเลยทุกคน จะเข้าไปป่วนคนในแก๊ง ไหมอะกูเกิดไหนนี่ ชิบหายแล้วกูเกิดไหนก็ไม่รู้ อ๋อ เกิดตรงนี้
ที่ประเทศนี้แม่งมีของเยอะว่ะ กูไปนอนกลางดงมึงไงวะ
ไหนคน เราจะไปแกล้งคนในแก๊งอันนี้คือตัวเรานะนี่เราปลอมเป็นผู้หญิง
ฮัลโหลโอ้ย โอ้ยมีผู้หญิงต่อยกู
เจ๊เข้าไป
มีผู้หญิงต่อยกูกูเอาคืนกูจะเอาคืน
ผู้หญิงเถื่อน
กูจะเอาคืน นี่ไง
เดี๋ยวคนนี้พี่ไปตาม stalker ไม่ใช่เหรอ
อืมอืม อืมเอาไปฟ้องแม่สิ
ได้ยินเสียงเพลงอะไรวะ
กลับไปฟ้องแม่สิเขาว่า
เดี๋ยวก็ล่อยกแก๊งเลยเดี๋ยว
แกล้งคนในแก๊ง
โอ้แทงกันไส้แตก
แล้วไม่มีแอปปลอมเสียงอะไอ้เหี้ย
อาวุธปัญหาจากไหนอะพี่หลิงโต ซาเวทอะ
ฮะ ซาเวจเหมือนมันไปนั่งค้ำมั้ง นั่งค้ำนั่งอะไรมันห้องร้องอยู่อะ
มันหาจากไหนอะ
มันใช้ผักชีอาวุธอ่ะ
มันบอกว่าต้องใช้บัตรสะสมหรืออะไรก็ไม่รู้หาวินได้เลย
ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ววะเดี๋ยวอันนี้สองคนนี้ก็แก๊งเรานะนี่ หาไม่เจอว่ะ ไปไหนวะ คนไอเดวิดไปไหนแล้ววะ นู่น
ขนลุกว่ะ อันนี้ มันมีไอ้นี่ให้อยู่อะ
คุณ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
เอาเป็นใบอะเปล่าว่ากูเรียกแม่งไม่เคยพูดเลยเอาต่อยกูอีกเอา จะเอาแล้วแหละว่ามาดิ
เราจะตีให้เขาสนใจแล้วเราก็จะวิ่งไปที่
กูต่อยปุ๊บแม่งวิ่งกลับบ้านเลย แม่งวิ่งไปฟ้องพ่อแม่ง
ไอ้เหี้ยชอบ ชอบชอบ
ให้ทั้งครอบครัวเลยเราสองคนก็ไหวชาติสิงโต
ไม่เกี่ยวอะ
หรือครอบครัวเขามาเป็นแก๊ง
มา
ครอบครัวใหญ่
ไปแล้ว โอนได้ยินหรือเปล่า
ใครวะ
ไม่พูดพร่ำทำเพลง
ใครก็ไม่รู้
ใครเนี่ยรู้
ใครก็ไม่รู้กูนอนด้วย โคตรเก๋เลย
คุณได้ยินหรือเปล่า คุณ ไอสิงโตได้ยินเสียงคุณในเกมปะเนี่ยมันต่อยกูอีกแล้วเนี่ย
อุ้ย ได้ยิน
ต่อยกูอีกแล้ว เอาต่อยมั่วซั่วมานี่
แต่ไม่รู้แยกออกไหม
พี่สิงโตมาเร็ว
ไหนอะอ๋อชิงทองเหรอเออว่ะ
ดูวิ่งกลับบ้านอีกแล้ว
พี่เดวิดมาชิงทอง
อันนี้ไม่ใช่ครอบครัวเราแล้วแต่ว่าเราทำ
เหลือกี่คนวะ
เหลือสองเนี่ย
เชิง
ก็ไอ้ไลท์มันมาใช่ไลท์ป่าวะ ใช่ไลท์ปะ
ทางครับเปล่า
ไม่ไอ้ไลท์มันใส่ชุดแก๊งอะ
มันมาอีกแล้วผู้หญิงอ่ะมันต่อยกูอีกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไอ้บีมเข้ามา
ทันไหมเนี่ยมันอ๋อยังทันอยู่ทันอยู่
สิงโตผมบอกไม่ต่อยกูยับเลย
เข้ามาเลย
พี่ผมออกมาละไอ้เรวิน
ขอแป๊บนึงขอแป๊บนึงหมันกูหมันอยู่
ออกมาละ โอ้ยถ้าเป็นไอ้แบ็คนะโอ้โหหวานปากเลย
โอ้อะไรวะเนี่ย
ไม่ไหวว่าวันนี้
sorry
วันนี้ไม่โคตรยึดเลยเส้น
เอาดิ
อย่าทะลึ่งกับพี่น้อง
เอาดิ เอาดิ
อาจจะเป็นผู้หญิงคนแรกที่กูต่อยชนะ
เอาดิเอาดิ
คนแรก
เอาดิ
เฮียผู้หญิงลูกชายแม่งโคตรถึกเลย
เอาดิ เอาดิ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกูเหลือมัดท้ายอย่า ไอ้น้อง ต่อยพี่ยากหรอมัดท้าย นี่ไง
เรียบร้อยแตก
กูแพ้ว่ะใครบอกกูชนะวะ
อย่างจอกเลย
มานี่สิหนู คุณ ได้ยินหรือเปล่า
เรารีเลือดก่อน
โอ้ เป็นใบอะเปล่าวะ โอ้โห ตายต่อหน้าต่อตากูเลย
ปลอมตัว อันนี้พี่ชายผมนะผมมาปลอมมานี่
ชิงทงชิงทง
พอแล้วคุณกูไม่ได้ ยืนให้ต่อยแล้วนะเนี่ย
กระจอก สู้ผู้หญิงไม่ได้
<laughs> บัญชีกูแล้วว่ะกูน่าจะโดนแล้วว่ะ น่าจะโดนครอบครัวมันกระทืบแล้ว
ชี้กูแล้ว ชอบไอ้เหี้ย ความปลอมตัวมา
เฮ้ยอีกนานว่าจะดีโทอ่ะ ไอ้เหี้ยจะจริงแล้วนี่หว่ากูไปทันบอเนี่ย
เออ เออ ต่อยไหนว่าไปไหนแล้ววะ ไหนแล้ว
กำลังรีบไป มันนับเวลายังอ่ะ
เฮ้ย เปลี่ยนแล้ว โอเคเราต้องย้ายเมืองก่อนครับเพราะว่าเราจะ
อย่าง
ได้
ไปชิงธงละ
มั้ง
เราย้ายเมืองก่อน